เนี่ย <laughs> เอาปืนพกยิง เอาปืนพกยิงไอ้สัตว์ เออ มันมีแล้วมันมีแล้ว นัดเดียว ไปแล้ว สบายใจ ชิบหายมีคน ตาย
พี่โดนนะพี่โดนพี่โดนพี่ตัวป่างนะเสื้อดำอย่ายิงพี่
เฮ้ย โดนไหมน่ะ
ไอ้มี่รอมันอ้อมซ้าย
เอ้ยไว้ไว้ติดรถติดรถติดรถ
ตาย ตายหนึ่งตายหนึ่ง ตายอีกหนึ่ง
สวยสวยสวย
สวยมากสวยมาก
มีอีกปะเนี่ย
มีปะ
มีอีก
ขึ้นนะ
หน้าผมหน้าผม
ไปช่วยเอิร์ธช่วยเอิร์ธ
ตาย
เฮ้ยเอาเรื่อง
เจ็ดเค triple kill อ่ะมีรถมีรถ